มาต่อกันนะครับเรื่องของ วงกลมหนึ่งหน่วยการบ้านเราอยู่ที่ พาย ส่วน6ใช่ไหมครับ พายส่วน6พายส่วน6คืออะไรก็คือ วงกลมหนึ่งหน่วยนะครับพายหนึ่งเนี่ยให้เราแบ่งให้ได้6 6เขาบอกว่าพายส่วน6ก็คือพายหนึ่งแบ่งให้ได้6เพราะฉะนั้น เราก็แบ่งครึ่งก่อนใช่ไหมครับ แบ่งครึ่งแล้วก็ฝั่งละครึ่งเนี้ยก็ให้มี3ใช่ไหมครับ โอเค อ๋อไม่ตรงเท่าไหร่ ประมาณนี้นั่นก็คือพายหนึ่งหรือครึ่งวงกลมจะแบ่งเป็น6ส่วน6ส่วนเรามาดู จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้ พายอยู่ตรงนี้อันแรกเท่าไหร่นะ21 พายส่วน6 21พายส่วน6นะครับ21พายส่วน6ก็คือวงกลม1ได้เท่าไหร่นะ12 12 12นะครับ12พายส่วน6 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ประมาณ21พายส่วน6อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคถูกไหมครับ ถูกไหม21พายส่วน6นะครับ คือเราสตาร์ทที่จุดนี้นะครับมาตรงนี้ต่อไป ข้อ2เท่าไหร่ครับ21พายส่วน6 99พายส่วน6เป็นบวกเหมือนเดิมสตาร์ทที่จุดเดิม99วงกลม1วงเนี่ยหรือ1รอบ จะได้เท่ากับ12ใช่ไหมครับเราก็12ไปหาร99เลย ตั้งหารที่99 12 8เป็น96เศษเท่าไหร่ครับ เศษ3เพราะฉะนั้นมันก็จะวิ่งไปอีก3ช่อง1 2และ3มันตกตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ99พายส่วน6นั่นเอง ถูกไหมครับ ถูก มุมต่อไปครับมุมต่อไป
-58
ลบ58พายส่วน6ข้อนี้มุมติดลบ มุมติดลบเราก็จะวิ่งตามเข็มนาฬิกาลงด้านล่าง อย่างที่บอกไป1วงกลมเราได้12นะครับ12มันก็เอา12ไปหาร58นะครับ12 12 4เป็น48ลบกันเศษ10นั่นแสดงว่า ครบ1ครบ4รอบ4รอบจะได้48เราก็นับต่อไปอีก10เนาะหรือจะเอางี้ก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10หัวลูกศรจะอยู่ทางนี้ ตรงนี้หัวลูกศรอยู่ทางนี้นะครับ หัวลูกศรอยู่ทางนี้ลบเป็นสีดำนะครับลบ58พายส่วน6โอเค นะครับมุมถัดไป
-303
เท่าไหร่นะครับ
-303
ลบ303ลบ303พาย ส่วน6โอเคเหมือนเดิมเอา12ไปหาร303ทำไมต้องเอา12ครับเหตุผลคือ วงกลม1รอบถ้าแบ่งเป็นพายส่วน6จะได้เท่ากับ12ส่วนใช่ไหมครับเอา12ไปหาร12เท่าไหร่ครับ12 2เป็น24ลบกันเหลือ6 63 12 5เป็น60ลบเหลือ3เพราะเศษ3โอเค นะครับ สตาร์ทที่จุดเดิมเราก็จะวิ่งแค่3ช่อง1 2และ3สีดำนะครับณจุดเดียวกันแต่หัวลูกศรหันหน้าคนละทางตรงนี้คือลบ303พายส่วน6นั่นเอง นะครับ